สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ จากคาบที่แล้วเราเรียนเรื่องปัจจัยภายนอกที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของพืชนะคะ มีทั้งหมดกี่ปัจจัยนักเรียนต้องไปทบทวนกันมานะคะดังนั้นปัจจัยต่อไปค่ะ เป็นปัจจัยภายในที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของพืชค่ะ จากภาพครูให้ภาพนักเรียนไปคือต้นมะม่วงนักเรียนเห็นไหมคะ มะม่วงเมื่อมันเจริญเติบโตขึ้นค่ะนักเรียน มันก็จะมีลักษณะลำต้นที่ใหญ่ขึ้น เพราะเป็นไม้ยืนต้นใช่ไหมคะ มีดอก จากการมีดอกเสร็จแล้วก็จะมีใบ มีลักษณะของการเจริญเติบโตกลายเป็นผลนะคะ เมื่อนักเรียนเห็นแบบนี้แล้วเนี่ย ครูถามนักเรียนว่า นักเรียนคิดว่าพืชเนี่ยค่ะมีการเปลี่ยนแปลงสรีรวิทยาอย่างไรบ้าง เปลี่ยนแปลงเพราะอะไร นะคะ จากที่เราเรียนเรื่องปัจจัยภายนอกที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของพืชแล้ว นักเรียนคงจะตอบได้แล้วว่าเป็นเพราะปัจจัยภายนอกที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของพืชใช่หรือไม่คะ ปัจจัยอะไรบ้าง แสง คาร์บอนไดออกไซด์ อุณหภูมิ แก๊สออกซิเจน น้ำ พวกนี้ส่งผลให้พืชมีการเจริญเติบโตใช่ไหมคะ เช่นเดียวกับต้นมะม่วง ภาพนี้ที่ครูให้นักเรียนไป ดังนั้นนักเรียนให้คำตอบกับตัวเองได้แล้ว เลคเชอร์เอาไว้ในสมุดโน้ตของตัวเองนะคะ ปัจจัยภายในค่ะ ครูขอขึ้นเรื่องเลยนะ ปัจจัยภายในก็คือสิ่งที่พืชสังเคราะห์หรือสร้างขึ้นมาค่ะนักเรียน สร้างขึ้นมาจากไหน สร้างขึ้นมาจากตัวของพืชเองเลยค่ะ สร้างมาทำอะไร สร้างมาเพื่อควบคุมการเจริญเติบโตของพืช ซึ่งเราเรียกง่ายๆว่าฮอร์โมนพืชค่ะ ฮอร์โมนพืชมีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ จริงๆอ่ะมีเยอะจนทำให้เราเนี่ยไม่สามารถจดจำได้หมดค่ะนักเรียน แต่ทีเนี้ยเนื้อหาบทนี้ครูขอยกตัวอย่างให้นักเรียนได้ศึกษาเพียงแค่ห้าชนิดเท่านั้นค่ะ ยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้างมาดูกันค่ะ หนึ่งเลยก็คือสารออกซิน ชื่อของมันเลยนะคะ ชื่อตรงตัวเลยค่ะ อ่านว่าออกซินค่ะ นะคะ กลุ่มที่สองนะคะ เป็นฮอร์โมนพืชเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือพวกสารไซโตไคนินค่ะนักเรียน ไซโตไคนินก็ได้ค่ะ นักเรียนออกเสียงได้เลยนะคะ ชนิดที่สามค่ะ ก็จะเป็นชื่อว่าจิบเบอเรลลินค่ะนักเรียน จิบเบอเรลลินนะคะ ชนิดที่สี่ค่ะนักเรียนเรียกว่ากรดแอบไซซิกนะคะ แอบไซซิกนะคะ เป็นฮอร์โมนพืช และชนิดที่ห้านะคะ ก็คือเอทิลีนค่ะนักเรียน คุ้นๆสารที่พืชสังเคราะห์ขึ้นมาเนี่ยทั้งห้าชนิดนี้บ้างหรือเปล่าคะ ใครเคยเรียนหรืออ่านมาบ้างแล้วก็น่าจะทราบคุณสมบัติและลักษณะนะคะ ที่พืชสังเคราะห์ขึ้นมา ทีนี้วันนี้ค่ะ ครูจะให้นักเรียนได้ศึกษาและเข้าใจค่ะ ถึงฮอร์โมนพืชทั้งห้าชนิดนี้นะคะ ว่ามีกระบวนการทำงานยังไงบ้าง พบที่ไหน และส่งผลทำให้พืชนะคะเกิดการเจริญเติบโตยังไงบ้างครูบอกแล้วว่าปัจจัยเนี่ยคือปัจจัยภายในใช่ไหมคะปัจจัยภายในดังนั้นพืชต้องสังเคราะห์ขึ้นมาเองค่ะถึงจะสามารถส่งผลการเจริญเติบโตให้กับพืชได้ค่ะ ทีนี้ถ้าเป็นสารที่สังเคราะห์ขึ้นมาล่ะคะให้คล้ายคลึงกันกับฮอร์โมนพวกนี้นักเรียนเคยได้ยินใช่ไหมคะว่าเกษตรกรเนี่ยนำสารพวกฮอร์โมนพืชมาทำให้พืชเจริญเติบโตฉีดพ่นให้กับพืชนะคะทีนี้ครูถามว่าพวกนั้นน่ะจัดเป็นปัจจัยภายในหรือเปล่าคะ อืมถ้าสร้างขึ้นมาสังเคราะห์ขึ้นมาค่ะนักเรียนนักเรียนจะไม่นับว่าเป็นปัจจัยภายในนะคะถ้าเป็นปัจจัยภายในพืชต้องสังเคราะห์ขึ้นมาด้วยตนเองค่ะ จะมากหรือน้อยก็ต้องสังเคราะห์ขึ้นมาเองถึงจะเรียกว่าปัจจัยภายในที่ครูกล่าวมาทั้งหมดนะคะแต่ถ้าไม่ได้สังเคราะห์ขึ้นมาเลยเราจะเรียกว่าเป็นปัจจัยภายนอกค่ะ หรือเกษตรกรสังเคราะห์ขึ้นมาเองนะคะฉีดพ่นมีคุณสมบัติคล้ายเราเรียกว่าปัจจัยภายนอกนะคะ เรามารู้จักลักษณะปัจจัยภายในที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของพืชกันค่ะมีห้าชนิดนะคะมีมากกว่านั้นแต่ครูจะให้นักเรียนเข้าใจแค่ห้าชนิดเพราะเป็นฮอร์โมนที่มีความสำคัญที่สุดนะคะและก็เป็นฮอร์โมนหลักนะคะที่พืชสังเคราะห์ขึ้นมาเพื่อใช้ในการเจริญเติบโตของพืชค่ะ มีอะไรบ้างนะทบทวนออกซินไซโตไคนินจิบเบอเรลลินเอทิลีนแอบไซซิกค่ะ ความหมายของสารควบคุมการเจริญเติบโตของพืชนะคะหรือฮอร์โมนพืชนะคะเราจะเรียกเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ค่ะว่า plant growth regulator นะคะซึ่งสารพวกนี้ค่ะเซลล์พืชจะสร้างขึ้นมานะคะเรียกง่ายๆว่า plant hormone หรือฮอร์โมนพืชนั่นเองห้าชนิดเท่านั้นนะคะบทนี้ มาดูชนิดแรกกันค่ะนักเรียนชนิดที่หนึ่งค่ะออกซินค่ะออกซิน A U X I N ออกซินมีลักษณะเป็นยังไงบ้าง อ่ามารู้จักออกซินกันเลยค่ะออกซินเนี่ยค่ะพืชจะสร้างขึ้นมานะคะเป็นฮอร์โมนพืชที่สร้างขึ้นมาจากกลุ่มเนื้อเยื่อนะคะที่เป็นลักษณะเหมือนต้นอ่อนนะคะเนื้อเยื่อใบอ่อนต่างๆนะคะบริเวณที่เป็นอ่อนๆของพืชค่ะฮอร์โมนจะสร้างขึ้นมายอดอ่อนรากอ่อนๆนะคะสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรคะนักเรียนสร้างมาเพื่อทำให้พืชเกิดการเจริญเติบโตค่ะนักเรียนสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นออกออกออกไปด้านนอกค่ะออกซินค่ะนักเรียน ดังนั้นเราทราบแล้วว่ามันสร้างขึ้นมาจากไหนใช่ไหมคะเอ๊แล้วมันทำงานยังไงคะนักเรียนนี่ค่ะการทำงานของออกซินนะคะกระตุ้นการยืดตัวของเซลล์ค่ะนักเรียนครูบอกแล้วออกออกออกแปลว่าการที่จะทำให้พืชเจริญเติบโตออกไปยืดตัวออกไปค่ะนักเรียน แต่การทำงานของมันก็สามารถยับยั้งการเจริญของตาข้างได้ค่ะถ้ามัวแต่ยืดออกทางด้านข้าง ทางด้านสูงก็จะไม่เจริญใช่ไหมคะดังนั้นมีหน้าที่นะคะทำให้พืชเจริญเติบโตสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ออกซินมักจะทำงานร่วมกันกับไซโตไคนินครูบอกฮอร์โมนชนิดที่สองเนาะฮอร์โมนไซโตไคนินเนี่ยค่ะทำงานร่วมกันกับออกซินได้ค่ะนอกจากนั้นตัวออกซินเองค่ะเขายังสามารถส่งเสริมการเจริญเติบโตของรากได้ด้วยนะคะการกระตุ้นการเจริญเติบโตของผลค่ะนักเรียนผลเมื่อมีการปฏิสนธิเสร็จเรียบร้อยค่ะแน่นอนก็จะมีลักษณะของเซลล์ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง different ตัวเองกลายเป็นผลใหญ่ๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะแบบนี้ก็ต้องอาศัยฮอร์โมนออกซินค่ะนักเรียน ฮอร์โมนออกซินค่ะสามารถชะลอการหลุดร่วงนะคะของใบ ดอกและผลได้ด้วยค่ะแปลว่าตัวออกซินสามารถยืดอายุค่ะของพืชไม่ให้แก่ใช่หรือไม่คะ อืมมีประโยชน์มากเลยค่ะจากภาพนักเรียนเห็นไหมคะว่า A ครูได้ตัดยอดนะคะของพืช A พอตัดเสร็จแล้วผลของมันเกิดอะไรขึ้นคะตาข้างแตกออกมาค่ะนักเรียน ตาข้างแตกออกมาแปลว่ามันทำงานร่วมกันกับไซโตไคนินค่ะการที่มีผลการทดลองมาให้เราดูค่ะนักเรียนเราสามารถบอกได้ว่าการเจริญเติบโตของพืชที่เกิดมาจากปัจจัยภายในพืชค่ะ มันส่งผลและใช้ฮอร์โมนชนิดใดบ้างค่ะ อืมการทำงานของออกซินค่ะนักเรียนมาดูว่าการทำงานของออกซินเนี่ยมีตัวอย่างและลักษณะเป็นยังไงบ้างครูบอกแล้วว่ามันช่วยเรื่องของการกระตุ้นนะคะการยืดตัวของเซลล์ใช่ไหมคะทำให้ลำต้นสูงขึ้นนะคะจากภาพที่ครูให้นักเรียนดูมีการตอบสนองต่อแสงด้วยเอการทำงานของออกซินเนี่ยตอบสนองต่อแสงได้ยังไงเอแสงมันคือปัจจัยภายนอกใช่ไหมคะดังนั้นแปลว่าปัจจัยภายนอกและปัจจัยภายในภายในเซลล์ก็ทำงานร่วมกันค่ะนอกจากนั้นตัวออกซินก็ยังตอบสนองต่อ แรงโน้มถ่วงของโลกด้วยนะคะเพราะว่ามันสร้างขึ้นมาจากยอดใช่ไหมคะการลำเลียงก็ลำเลียงลงไปด้านล่างนะคะลำเลียงทิศทางเดียวนะคะนักเรียนจากภาพนักเรียนจะเห็นว่าเซลล์พืชที่งอกขึ้นมาค่ะนักเรียนครูตั้งต้นไม้ไว้หนึ่งต้นไว้ข้างๆหน้าต่างนักเรียนเห็นการเปลี่ยนแปลงไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น พืชมีการโง้งตัวโค้งเข้าหาแสงถูกต้องไหมคะ การโค้งตัวเข้าหาแสงเรามักจะเข้าใจว่าพืชชอบแสงถูกต้องไหมคะ มันก็เลย โค้งตัวเข้าไปหาแสงบริเวณไหนไม่มีแสงมันก็จะไม่ไปหาถูกต้องไหมคะแต่จริงๆแล้วเป็นเพราะอะไรคะ เป็นเพราะว่าพืชค่ะสร้างฮอร์โมนชนิดนี้ค่ะเรียกว่าออกซินดูภาพนี้นะคะ สีชมพูค่ะนักเรียนจุดๆสีชมพูเยอะแยะมากมายเลยเห็นไหมคะถ้าเราปลูกพืชไว้ในที่ที่มีแสงแดดล้อมรอบค่ะนักเรียนพืชจะสูงขึ้นตั้งตรงตั้งตรงไปเรื่อยๆค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเอาพืชชนิดนี้ค่ะไปปลูกไว้ในที่ที่มีแสงบ้างข้างนึงอีกข้างหนึ่งไม่มีแสงค่ะนักเรียนนักเรียนจะเห็นว่าจุดสีชมพูเกิดอะไรเกิดขึ้นคะ บริเวณที่มีแสงค่ะจุดสีชมพูแทบจะไม่เหลือเลยค่ะนักเรียนมันวิ่งหนีแสงค่ะอืมหนีแสงขึ้นมาแบบนี้แปลว่ามันไม่ชอบแสงถูกต้องไหมคะ ปัจจัยแสงจริงๆก็มีความจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชเพราะมันช่วยในกระบวนการโฟโตซินเทซิสหรือการสร้างอาหารของพืชใช่ไหมคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่พืชสร้างออกซินค่ะนักเรียนพอเขาสร้างออกซินออกซินไม่ชอบแสงค่ะ ออกซินจะหนีแสง พอหนีแสงก็จะทำให้บริเวณที่มีออกซินจำนวนมากค่ะ บอกแล้วว่าหน้าที่ของมันคืออะไรคะ ยืดตัวใช่ไหมคะทำให้เซลล์ยืดตัวบริเวณไหนที่มีออกซินมากเซลล์ก็จะยืดตัวออกมากเมื่อยืดตัวออกมากเป็นการดัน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 ตัวเซลล์อื่นๆก็ทำให้เกิดการโค้งงอบริเวณที่ไม่มีแสงหรือไม่มีตัวออกซินที่มาช่วยการกระตุ้นการยืดตัวของเซลล์นั่นเอง เก็ตหรือยังคะเข้าใจไหมเอ่ยแปลว่ากรณีที่พืชเนี่ยสร้างออกซินขึ้นมาค่ะถ้าเขามีจำนวนมากและทำให้เกิดการเจริญเติบโตเนี่ย ถ้ามีแสงรอบๆเลยค่ะ มันก็จะกระตุ้นการยืดตัวไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมคะแต่ถ้าบริเวณไหน ไม่มีแสง มันก็จะหนีไปอยู่บริเวณที่ไม่มีแสงก็จะทำให้เกิดการโค้งงอของพืชนั่นเอง อันนี้คือหลักการทำงานของออกซินเลยค่ะน้องเขาไม่ชอบแสงนะคะนักเรียนถ้าเราต้องการทดลองนะคะเรื่องของฮอร์โมนออกซินเราสามารถนำพืชไปปลูกไว้ข้างๆหน้าต่างบริเวณที่มีแสงครึ่งนึงไม่มีแสงครึ่งนึงค่ะเราก็จะเห็นปรากฏการณ์นี้ค่ะพืชโค้งงอ อย่าบอกนะว่าพืชชอบแสง นักเรียนต้องบอกว่าพืชมีสารออกซินมีสารนะคะควบคุมการเจริญเติบโตเกิดขึ้นค่ะ ทีนี้เรามาดูว่าแหล่งที่พบออกซินเนี่ยนะคะในธรรมชาติค่ะซึ่งครูบอกแล้วว่าบริเวณปลายยอดใช่ไหมคะบริเวณใบอ่อนๆนะคะที่พบสารออกซินเป็นจำนวนมากสารออกซินเนี่ยค่ะในธรรมชาติเราเรียกว่า ไอ เอ เอ ค่ะ Indoleacetic Acid นะคะ ทีเนี้ยเกษตรกรน่ะถ้าเราจะมัวจะมาใช้ส่วนของ ไอ เอ เอ ของพืชทั้งหมดก็เป็นไปไม่ได้นะคะเพราะว่าไม่ชอบแสงถ้าเจอแสงมากๆแปลว่าการที่มันจะสูญสลายไปในระหว่างการสกัดออกมาใช้ก็ค่อนข้างจะยากใช่ไหมคะดังนั้นนักวิทยาศาสตร์นะคะหรือ คนที่คิดค้นผลิตขึ้นมาเนี่ยเรื่องของสารเคมีเนี่ยนะคะก็สามารถสกัดหรือสังเคราะห์นะคะสารที่ใกล้เคียงกับ ไอ เอ เอ นะคะ ได้นั่นก็คือ ไอ บี เอ ค่ะนะคะ เอ็น เอ เอ ทู โฟร์ ดี ทู โฟร์ ไฟว์ ที ค่ะสารพวกนี้เป็นสารที่มีโครงสร้างทางเคมีคล้ายคลึงนะคะกับส่วนของออกซินอย่างมากเลยค่ะทำงานคล้ายคลึงนะคะ การที่ทำงานคล้ายคลึงเราเรียกมันว่าเป็นปัจจัยภายในได้หรือเปล่าคะ อื ครูบอกไปตั้งแต่แรกแล้วว่าเป็นไงคะ ไม่ใช่นะคะนักเรียนไม่ใช่ค่ะ สารที่สังเคราะห์ขึ้นมานะคะนักเรียน ถ้าสังเคราะห์ขึ้นมาใกล้เคียงนะคะกับสารที่อยู่ในธรรมชาติเราจะไม่เรียกว่าเป็นปัจจัยภายในนะคะเราเรียกมันว่าปัจจัยภายนอกค่ะเอปัจจัยภายนอกและปัจจัยภายในซึ่งมันเป็นสารเคมีเหมือนกันเลยค่ะการนำไปใช้ประโยชน์เนี่ยมันนำไปใช้ประโยชน์ยังไงบ้างมาดูกันนะคะออกซินกับการนำไปใช้ประโยชน์ค่ะนักเรียน ในปัจจุบันเกษตรกรนะคะที่อยู่ใกล้ชิดกับสารเคมีพวกนี้ค่ะนำไปใช้ประโยชน์ก็คือหนึ่งเลยค่ะนำไปช่วยในการเร่งรากเพราะมันช่วยในการยืดตัวของเซลล์ใช่ไหมคะรากจากที่มีอยู่แล้วถ้าเราต้องการให้มีปริมาณมากเราก็ใช้สารออกซินแช่นะคะกิ่งนะคะที่เราต้องการปักชำต้องการขยายพันธุ์พืชนั้นๆเนี่ยค่ะทำให้มีรากเพิ่มมากขึ้นดีไหมคะนักเรียนแต่ต้องใช้ในปริมาณที่พอดีนะคะถ้ามากจนเกินไป มันก็ไม่สามารถที่จะเกิดการเร่งหรือการแบ่งเซลล์ได้นะคะเพราะอะไรคะสมดุลไงคะการที่มีมากจนเกินไปน้อยจนเกินไปฮะทางวิชาวิทยาศาสตร์หรือชีววิทยาของเราเนี่ยค่ะจะไม่นิยมให้นักเรียนคิดถึงว่ามีการมากจนเกินไปหรือน้อยจนเกินไปนะคะ นอกจากนั้นค่ะการใช้ประโยชน์นะคะเกษตรกรยังสามารถนำไปฉีดพ่นนะคะผลไม้นะคะหรือลูกไม้ที่ไม่ต้องมีการปฏิสนธิเกิดขึ้นค่ะนักเรียนแปลว่าอะไรไม่ต้องมีการผสมระหว่างเกสรตัวผู้เกสรตัวเมียก็สามารถขยายขนาดกลายเป็นผลและนำผลิตผลเนี่ยนะคะไปใช้ได้ยกตัวอย่างเช่นแตงโมที่ครูให้ไปองุ่นเห็นไหมคะพวกนี้ค่ะเกษตรกรนำออกซินนะคะไม่ใช่ออกซินธรรมชาตินะคะออกซินที่สังเคราะห์ขึ้นมาค่ะฉีดพ่นค่ะนักเรียนฉีดพ่นเสร็จปุ๊บพืชไม่ต้องเกิดการปฏิสนธิใดๆค่ะเขาก็จะมีการแบ่งเซลล์ขยายขนาดของเซลล์ไปเรื่อยๆจนทำให้เกิดเป็นผลไม้เกิดขึ้นได้เลยค่ะดีไหมคะ ดีเนาะนะคะซึ่งเราเรียกผลไม้ชนิดนี้ว่า parthenocarpic fruit ค่ะ เอผลไม้พวกนี้ค่ะนักเรียนถ้าไม่ต้องเกิดการปฏิสนธิแปลว่าตัวเขาเองก็สามารถสร้างออกซินได้ใช่หรือไม่คะ สร้างได้ค่ะนักเรียนสร้างได้แต่ถ้าระหว่างที่มีการปฏิสนธิพืชพวกนี้จะมีเมล็ดค่ะ แต่ถ้าเราใช้สารสังเคราะห์ขึ้นมาฉีดพ่นค่ะ พืชพวกนี้ก็จะเป็นพืชไร้เมล็ดนักเรียนนิยมทานไหมคะพืชไร้เมล็ดดีนะคะถ้าแตงโมไม่มีเมล็ดขี้เกียจแกะใช่ไหมใช่ค่ะ <laughs> ทีนี้นักเรียนมาดูค่ะว่าออกซินนะคะที่เป็นพวก ทู โฟร์ ดี นะคะ ทู โฟร์ ไฟว์ ที พวกนี้ค่ะมันมีความพิเศษนิดนึงนะคะ ถ้านักเรียนใช้ในปริมาณมากจนเกินไปค่ะจะเกิดอะไรขึ้นถ้าใช้ในปริมาณที่พอดีก็โอเคสามารถกระตุ้นนะคะการงอกการเจริญเติบโตของพืชได้แต่ถ้ามีมากจนเกินไปก็จะเกิดกรณีนี้ค่ะนักเรียนเคยเห็นลักษณะนี้ไหมคะ อืมฝนเหลืองสงครามเวียดนามเคยได้ยินไหมคะเอ๊ะทำไมในอดีตค่ะสหรัฐเนี่ยเขาใช้ตัวของสารพวกนี้เลยค่ะ ทู โฟร์ ดี ทู โฟร์ ไฟว์ ที เนี่ยค่ะในปริมาณที่เท่ากันแล้วเอาไปฉีดพ่นตามป่าเป็นเพราะอะไรสงครามในขณะนั้นเพราะว่า เขาเนี่ยค่ะต้องการหาคู่ต่อสู้ใช่ไหมคะเพราะว่าการทำสงครามก็คือต้องหาคู่ต่อสู้ศัตรู พวกกลุ่มลักษณะที่ต่อต้านแบบนี้ค่ะเขาจะไปหลบไว้ในป่าหาตัวไม่เจอค่ะนักเรียนทำยังไงง่ายที่สุดฉีดพ่นป่าเลยค่ะให้ป่าตายหมดเป็นลักษณะของการหลุดร่วงนะคะของ ใบของพืชก็จะหาที่ตั้งนะคะของศัตรูเจอนั่นเองโหดร้ายมากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะก็คือลักษณะของ ทู โฟร์ ไฟว์ ที เนี่ยสามารถใช้ในการผลิตยาฆ่าหญ้าได้ด้วยนะคะแต่ครูไม่นิยมอยากให้นักเรียนใช้นะคะเพราะว่าอะไรการใช้สารเคมีเนี่ยค่ะในปริมาณมากๆมันจะส่งผลตกค้างนะคะกับอะไรคะ กับหน้าดินนะคะทำให้การเจริญเติบโตของพืชรุ่นๆต่อไปค่ะเป็นยังไงคะเจริญเติบโตได้ไม่ดีนั่นเองค่ะเป็นยังไงบ้างคะเราเรียนเรื่องของออกซินไปแล้วนะคะลักษณะของออกซินเนี่ย ช่วยนะคะให้พืชเนี่ยเจริญเติบโตนะคะเป็นปัจจัยนะคะที่ควบคุมการเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ กลุ่มที่สองไซโตไคนินค่ะนักเรียนไซโตไคนินเป็นฮอร์โมนนะคะที่พืชนะคะสังเคราะห์ขึ้นมาค่ะส่งผลการเจริญเติบโตนะคะเป็นปัจจัยภายในที่ทำให้พืชเนี่ยมีการแบ่งจำนวนเซลล์มากขึ้นเรื่อยๆค่ะไซโตไคนินค่ะคำว่าไซโตรากศัพท์แปลว่าอะไรคะ แปลว่าเซลล์นะคะนักเรียน ไซโตไคนินค่ะนักเรียนเป็นฮอร์โมนพืชนะคะที่พบมากที่สุดเลยค่ะในบริเวณเนื้อเยื่อนะคะที่มันมีลักษณะเป็นเนื้อเยื่ออ่อนๆค่ะหรือแม้กระทั่งพบภายในเมล็ด นะคะ พบภายในเมล็ดนักเรียนจะเห็นว่าตัวของไซโตไคนินค่ะสามารถทำให้พืชเนี่ยมีการแบ่งเซลล์ได้ในปริมาณมากๆดังนั้นต้นอ่อนๆหรือในเมล็ดเวลาที่มันจะเจริญเติบโตเขาจะต้องสร้างไซโตไคนินขึ้นมาค่ะ อย่างภาพครูให้เห็นเป็นลูกทุเรียนเห็นไหมคะที่มีขนาดเล็กๆจะเป็นทุเรียนขนาดใหญ่ได้ยังไง ก็เริ่มสร้างไซโตไคนินไงคะแบ่งเซลล์ขยายขนาดยืดยาวไปเรื่อยๆใหญ่ขึ้นนะคะนั่นเองส่วนเมล็ดรองอกรอการงอกมีไซโตไคนินขยายขนาดแบ่งเซลล์ไปเรื่อยๆนะคะก็สามารถทำให้เขาเจริญเติบโตได้นั่นเอง ไซโตไคนินค่ะนักเรียนตัวไซโตไคนินเนี่ยมีคุณสมบัติก็คือแบ่งเซลล์ใช่ไหมคะแบ่งเซลล์เปลี่ยนแปลงสภาพของเซลล์ different ตัวเองให้เป็นลักษณะที่ทำหน้าที่จำเพาะ นอกจากนั้นค่ะทำงานนะคะช่วยในเรื่องของการเจริญของตาข้างค่ะนักเรียนทำงานร่วมกันกับออกซินเหมือนเดิมค่ะนะคะและอีกอย่างช่วยในการชะลอการแก่ของใบด้วยนะคะตัวไซโตไคนินค่ะนักเรียน จากภาพนักเรียนเห็นไหมอันนี้คือใบของมะเขือเทศนะคะเริ่มแรกเลเวลแรกก็จะมีใบแค่ไม่กี่ใบเห็นไหมคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เพิ่มไซโตไคนินพืชสร้างขึ้นมาเรื่อยๆใบจากหนึ่งใบกลายเป็นสองใบขยายขนาดของเซลล์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ภายในเซลล์ใบก็จะ different หรือมีความจำเพาะเจาะจงของเซลล์เซลล์ไปทำหน้าที่จำเพาะเกิดขึ้นส่วนกลุ่มเห็นไหมคะว่ารูปที่สามเนี่ยเลเวลเพิ่มขึ้นค่ะนักเรียนมีไซโตไคนินเพิ่มขึ้นใบก็จะมีลักษณะเป็นไงคะมีก้านใบเพิ่มขึ้นมีขนาดของใบเพิ่มขึ้นและจำนวนใบเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ อีกภาพหนึ่งนักเรียนจะเห็นว่ายอดของตาข้างของก้านนะคะใบจำนวนยอดของตาข้างของมันเนี่ยเกิดขึ้นเยอะขึ้นเป็นเพราะอะไรคะเป็นเพราะว่าในภาพครูได้ตัดอะไรคะจากภาพตัดตรงก้านยอดเนี่ยค่ะออกไปก็ทำให้ตาข้างของมันเนี่ยเจริญงอกขึ้นมาทางด้านข้างมากขึ้นแปลว่าการส่งเสริมการทำงานนะคะของไซโตไคนินเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนั่นเองจึงทำให้ตาข้างเจริญทางด้านข้างจำนวนมากนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นตัวของไซโตไคนินเองนะคะก็ชะลอการแก่ของใบใบอ่อนใบแก่กว่าจะแก่เนี่ยก็จะมีการสร้างตัวของไซโตไคนินเพิ่มขึ้นนั่นเอง ไซโตไคนินค่ะนักเรียนในธรรมชาติค่ะเราจะเรียกไซโตไคนินว่าไคนิตินหรือซีเอตินค่ะ ไคนิตินได้มาจากไหนง่ายๆเลยค่ะจากธรรมชาติไซโตไคนินธรรมชาติก็คือน้ำมะพร้าวดีๆนี่เองค่ะ เวลาเรากินน้ำมะพร้าวแปลว่าฮอร์โมนพืชที่ชื่อว่าไซโตไคนินนะคะหรือว่าไคนิตินเนี่ยจะอยู่ในน้ำมะพร้าว ส่วนข้าวโพดอ่อนลูกอ่อนๆพวกผลไม้อ่อนๆพวกนี้ค่ะก็จะพบซีเอตินนะคะพบซีเอตินมากที่สุดนะคะนักวิจัยพบว่าตรงนี้เลยค่ะข้าวโพดอ่อนนะคะมีซีเอตินจำนวนมากค่ะ เกิดขึ้นจากธรรมชาตินะคะ ทีเนี้ยถ้าสังเคราะห์ขึ้นมีอะไรบ้างเราเรียกสารที่สังเคราะห์ขึ้นว่า บี เอ ค่ะ และอีกตัวหนึ่งก็คือ ที ดี ซี นะคะ สารที่สังเคราะห์ขึ้นพวกนี้ค่ะเป็นปัจจัยนะคะภายนอกที่เกษตรกรสร้างขึ้นมานะคะมีคุณสมบัติคล้ายกันนะคะถ้าฉีดพ่นเข้าไปกับพืชช่วยให้พืชเจริญเติบโตแบ่งเซลล์นะคะยืดขนาดของเซลล์ได้เหมือนกันกับส่วนของไซโตไคนินธรรมชาติเลยค่ะ ไซโตไคนินค่ะนักเรียนกับการใช้ประโยชน์นะคะไซโตไคนินเนี่ยกับการใช้ประโยชน์ครูเห็นในภาพในการทดลองเนี่ยค่ะเป็นต้นถั่วเนาะตัดยอดออกค่ะนักเรียนเห็นไหมว่าตาข้างเป็นไงคะ งอกนะคะภาพซ้ายมือนักเรียนจะเห็นว่าถ้ามีปริมาณของออกซินมากค่ะทำให้ต้นถั่วยืดยาวขึ้นเรื่อยๆค่ะแต่ถ้าตัดวงจรของออกซินออกค่ะทำงานร่วมกันกับไซโตไคนินแล้วนะคะตอนนี้ ตัดชึบเกิดอะไรเกิดขึ้นคะ ตาข้างงอกค่ะนักเรียนตาข้างงอกนะคะ งอกขึ้นมาเยอะๆเลยค่ะนะคะตาข้างยอกขึ้นมามากขึ้นนะคะแปลว่าถ้าเราต้องการให้ไซโตไคนินทำงานเราก็จะต้องลดปริมาณของออกซินค่ะสารสองตัวนี้ทำงานร่วมกันนะคะแต่ในปริมาณที่ไม่เท่ากันค่ะ ไซโตไคนินค่ะนักเรียน ไซโตไคนิน บอกแล้วว่าช่วยนะคะในเรื่องของการขยายขนาดของเซลล์แบ่งตัวของเซลล์นะคะ นอกจากนั้นตัวไซโตไคนินเองนะคะก็ยังป้องกันการสลายตัวของคลอโรฟิลล์ได้ด้วยค่ะ คลอโรฟิลล์มีความสำคัญมากๆเลยนะคะ ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ดังนั้นฮอร์โมนพืชชนิดนี้ค่ะ สามารถทำให้ตัวของพืชเจริญเติบโตนะคะ สมบูรณ์แข็งแรงและมีสีเขียวนั่นเอง ไซโตไคนินค่ะ ไซโตไคนินค่ะนำไปใช้ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ในขั้นตอนนะคะของเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อหรือ tissue culture ค่ะนักเรียน ใส่ไซโตไคนินนะคะทำให้พืชสามารถงอกตาข้างขึ้นมาได้จำนวนมากๆ และก็สามารถขยายพันธุ์นะคะ ได้จำนวนทีละมากๆค่ะ นิยมใช้มากๆเลยนะคะ ในอุตสาหกรรมเกษตรณปัจจุบันค่ะ แปลว่าถ้าเรามีเซลล์แค่ไม่กี่เซลล์ เอาไปเพาะเลี้ยงและเติมไซโตไคนินเข้าไป หนึ่ง ขวด เราก็สามารถขยายพันธุ์พืชได้ทีละจำนวนมากๆนะคะ นอกจากนั้นเรายังสามารถใช้ควบคุมนะคะ ทรงพุ่มของต้นไม้ได้ด้วย เราต้องการให้ทรงพุ่มของต้นไม้สวย เราก็ตัดออกซินออกค่ะ ตัดแต่งตัดแต่งทำให้ตาข้างออกจำนวนข้างๆมากๆ ต้นไม้ก็จะเป็นทรงพุ่มอย่างที่นักเรียนเห็นเลยค่ะค่ะ ฮอร์โมนทั้งสองชนิดแล้วนะคะ นักเรียน เรียนไปทั้งหมดสองชนิดแล้ว ก็คือออกซินกับไซโตไคนินค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เดี๋ยวครูขอจบไว้ที่ฮอร์โมนทั้งสองชนิดก่อนนะคะ เดี๋ยวคาบหน้าเรามาเจออีกสามชนิดนะคะ เจอกันนะคะ คาบหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน